พี่เฮงได้ยังเนี่ยกบ
ยังครับ
อีกเหรอ ผมว่ามันจะไม่ทันแล้วนะพี่
มันก็จะช้าตรงที่แบบวัตถุดิบหลาย ๆ อย่างอ่ะมันยังไม่ลงกระทะมันกำลังเร่งเตรียมเราก็ต้องยอมเสียเวลากับพวกมันเพื่อจะทำให้เนื้อสัตว์ไม่มีกลิ่นสาบ
ใครทำกบ
ผมครับ
สำหรับคนเท่าไหร่
สองร้อยครับ
มีอยู่สองถาดเล็ก ๆ เนี่ยนะจะพอไหมกิ๊กคำนวณของกันยังไง
คำนวณแล้วค่ะเชฟแต่ว่าน้องอาจจะใช้เวลากับการจัดการกบนานไปนิดนึงค่ะ
ก็อยากจะให้มันละเอียดที่สุดเราก็ไม่อยากให้จานเรามันเหม็นคาว
แล้วกบนี้ก็ทั้งหนังเลยเหรอเนี่ย
เดี๋ยวอบ
เดี๋ยวล้อหนังออกครับ
พอทำสุกแล้วอาจจะฉีกฉีกเป็น
ใช้เวลาเลาะหนังอีกถลกหนังมันอีกกิ๊กต้องคุมแล้วต้องไล่บี้ทุกจุดเลย
คิวกบเอาใส่อบให้หมดเลยแล้วมาช่วยพี่ทำนกเดี๋ยวนี้เลย
ได้พี่
ทีมสีแดงกำลังเผชิญกับปัญหาความล่าช้าของลูกทีมที่ทำปริมาณวัตถุดิบหลักได้ไม่พอกับจำนวน สองร้อยหนึ่ง คนแต่กิ๊กหัวหน้าทีมก็พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อกระตุ้นให้ลูกทีมเร่งมือมากกว่าเดิม
ต้องลงกระทะได้แล้วว่า
ปลาล่ะเหลืออีกเยอะแค่ไหน
เหลือแค่นี้พี่ ข้าวเป็นไงพี่ซ่า เชี่ยแล้ว ใช่เหรอ
พี่สีตอง
พี่ตองมาด่วนเลย
ส่วนทีมสีน้ำเงินก็กำลังเจอกับปัญหาใหญ่ที่พวกเขาไม่คาดคิดและนั่นอาจส่งผลให้คาร์โบไฮเดรตหลักของทีมพังไม่เป็นท่า
ใครหุงข้าวครับเนี่ย มันดิบทั้งหม้อเลย ข้าวมันผสมกันหมดแล้วนะครับคุณแก้ไม่ได้คุณต้องหุงใหม่นะครับ
แต่ตวงอาจจะอะไรไม่ถูกอ่ะก็ยอมรับก็บอกแล้วว่าไม่ถนัดเรื่องแบบหุงข้าวเยอะ
ๆแก้ได้ครับ เดี๋ยวเอาหม้อเอาหม้อมาแบ่งออกแล้วเอาน้ำให้มีไอไอไอเพิ่มเพิ่มขึ้นผมมองว่ามันยังพอจะเอาความร้อนมาทำความสุกได้ไหม อยากแก้ปัญหาก่อนเราเราเรามีสองแผนแผนแรกเรามีหม้อนึ่งไหม
ต่อยช่วยหน่อยได้ไหมครับถ้างั้น
ลุงต่อยถ้าอยากไปช่วยพี่จิตอง
เดี๋ยวผมหั่นปลาให้ลุงต่อย
ลุงบอกว่าแก้ได้ลุงเป็นเซียนการแก้ข้าวดิบ
หม้อนี้หุงใหม่
แก้ปัญหาโดยการเอาข้าวไปนึ่งหุงใหม่สองหม้อโดยลดปริมาณ น้อยลง
ลุงต่อยเอาอยู่นะ
อยู่อยู่อยู่เทพเจ้าข้าวท่วม ลุงต่อยเอาอยู่
โอเคเขายังชั่วหน่อย
ผมรู้สึกว่ายังไงก็แก้ทันถ้าเกิดว่าไม่มีใครทะลึ่งไปทำอะไรผิดพลาดครับ
เหลือเวลาอีกสี่สิบห้านาทีเร่งครับ
พบเร็วกว่านั้นได้ไหมพบ
ได้ครับพี่
เร็วๆกว่านั้นเลย
พี่เอ๋อยากได้อีกกี่อีกกี่ชิ้น
อีกสี่ร้อย
สี่ร้อยใช่ปะ
ไหวไหมน่ะไหวไหม
ไหวไหวพี่
พบเหลือเวลาแค่สี่สิบห้านาทีต้องเสิร์ฟเนี่ยยังแล่ปลาอยู่เลย
ฟิเลปลาเสร็จผมก็ต้องเอาก้างออกอีกต้องเช็คอีกว่าชิ้นไหนมีก้างชิ้นไหนไม่มีก้างอย่างเงี้ยครับมันก็เลยเสียเวลา
กิ๊ก
ค่ะกิ๊ก
เวลาแย่มากนะตอนนี้
สู้สู้หน่อยสีแดงอะเร่งเร่งมือหน่อย
โอ้โหโอ้
แรงเหลือไหมแรงเหลือไหม
แรงเหลือ
โอ้
Haley Konya, H group.